ความน่ารักและคราฟอีกที่หนึ่งที่อยากจะพามาชื่อว่าร้านหนังสือเล็กๆทุกคนอยู่ที่อำเภอสารภีค่ะ ก็คือเราขับรถมาแล้วมาเจอความน่ารักมากๆของบ้านหลังนี้ แล้วเขาก็เขียนว่าร้านหนังสือเล็กๆ คือในร้านอาจจะมีหนังสือเยอะมากทุกคน มีทั้งหนังสือปัจจุบัน หรือว่าเป็นหนังสือที่แบบว่าเป็นวรรณกรรม มีหนังสือของแบบสำนักพิมพ์ผีเสื้อ แล้วก็ที่เราชอบมากอ่ะคือมีเจ้าชายน้อยเยอะมากทุกคน แล้วแบบเราอ่ะไปเจอเจ้าชายน้อยหลายภาษามากๆ เราเจอภาษายาวี แล้วเขาบอกว่ามีภาษาปากากยอด้วยนะ แล้วด้วยความน่ารัก มันมีความเงียบสงบเป็นร้านหนังสือที่คนที่รักการอ่านจริงๆเนี่ยที่เขาจะมาใช้สเปซตรงนี้ แล้วก็มีชาร้อน มีชาดำเย็นให้เรากินคือแบบอร่อยมาก ถ้าใครมาที่นี่เนี่ยอยากจะให้เคารพสถานที่นิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นบ้านแล้วก็เป็นร้านหนังสือ มีคนมาอ่านหนังสืออยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเงียบ แล้วก็พี่เจ้าของก็คือพี่เอ๋กับพี่จีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณคุยแล้วแบบถูกคอนะ เขาคุยสนุกมากๆ แล้วก็สเปซด้านนอกคือเป็นดอกไม้ทั้งหมดที่พี่เขาปลูกเอง เขาอินกับเรื่องของหนังสือแล้วก็อินกับเรื่องดอกไม้ด้วย คือแบบโอ๊ยน่ารักมากๆ เฉลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่เอ๋คือคนที่แปลหนังสือเจ้าชายน้อยหลาย ๆ ภาษา ฉันก็เลยแบบอ้ากรี๊ดมาก เพราะเราเป็นแฟนเจ้าชายน้อย นั่นแหละ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนเจ้าชายน้อยนะเราว่าชอบที่นี่แน่นอน เพราะว่ามีรูปปั้นเจ้าชายน้อยตัวใหญ่มากๆเลย ฉันรักที่นี่